งและทั่วโลกตอนนี้วัคซีนพาสปอร์ตไปถึงจุดไหนกันบ้างแล้วเริ่มจากไทยกันก่อนเมื่อวานนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าไทยหลังจากที่เราเริ่มฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกไปแล้วตอนนี้วัคซีนเริ่มกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวก็เริ่มกระจายไปแล้วเช่นเดียวกันมีการคุยกันต่อว่าในอนาคตอาจจะให้กระทรวงการต่างประเทศไปศึกษาเรื่องของการออกวัคซีนพาสปอร์ตให้กับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเพื่อที่จะได้เป็นการเตรียมตัวไว้ว่าถ้าต้องการเดินทางไปต่างประเทศนะครับหรือต่างประเทศเดินทางมาบ้านเราก็ใช้วัคซีนพาสปอร์ตนี้เป็นการเหมือนเป็นใบเบิกทางให้ความมั่นใจกับทั้งโลกและให้ความมั่นใจกับประเทศไทยเองด้วยนะครับ แล้วที่ประชุมครม.ก็ให้กระทรวงการต่างประเทศไปศึกษาเรื่องนี้นะครับ ระดับนานาชาติอย่างที่เรียนตอนต้นว่ายังไม่ถือว่าเป็นข้อยุติหรือมีข้อยุติเพราะบางประเทศก็อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเร็วที่สุดบางประเทศบอกรอดูก่อนดีไหมให้มีความชัดเจนให้มั่นใจก่อนว่าวัคซีนมันป้องกันโควิด -19 ได้จริงๆบ้านเราเองก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับแน่นอนผู้ประกอบการท่องเที่ยวอยากให้มีการใช้วัคซีนพาสปอร์ตให้เร็วที่สุดเพราะว่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาบ้านเราเม็ดเงินรายได้เข้ามาแต่บางกลุ่มก็ยังมองว่าขอรอดูก่อนยังไม่มั่นใจนะครับก็เลยให้ไปศึกษาเตรียมความพร้อมไว้ว่าเมื่อไหร่ที่พร้อมเมื่อไหร่ที่มั่นใจเราจะเดินหน้าเรื่องนี้กันได้ไปฟังความเห็นคุณหมอกันหน่อยครับคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า วันที่ 8 ที่จะถึงนี้ 8 มีนาคมจะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานในการประชุมจะคุยกันเรื่องนี้ด้วยครับเรื่องวัคซีนพาสปอร์ต จะมีแนวทางอย่างไรให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วออกนอกประเทศได้เดินทางข้ามประเทศได้และในทางกลับกันคือให้คนที่เขาฉีดวัคซีนมาแล้วจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวบ้านเรากันได้ องค์การอนามัยโลกตอนนี้ก็พิจารณาเรื่องนี้อยู่ครับจะคุยกันสัปดาห์นี้เหมือนกันว่าถ้ามีวัคซีนพาสปอร์ตในแต่ละประเทศแล้วเนี่ยควรต้องทำให้เป็นแบบฟอร์มเดียวกันไหมขอรอความชัดเจนตรงนี้ก่อนเหมือนกันระหว่างนี้อาจจะใช้วิธีการเจรจาระหว่างประเทศร่วมกันอย่างเช่นว่าหน้าตาหนังสือรับรองที่เรียกกันว่าวัคซีนพาสปอร์ตจะเป็นยังไงรายละเอียดการเดินทางฉีดแล้วมีวัคซีนพาสปอร์ตแล้วเดินทางข้ามประเทศจะมีการลดการกักตัวไหมหรือต้องกักตัวหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศ2ประเทศต้องคุยกันทั้งต้นทางและปลายทาง